สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live กับกรณีศาสตราจารย์เนี่ย ศาสตราจารย์เกศกมลเปลี่ยนสมัย สมาชิกวุฒิสภา เป็นเรื่องราวที่คนติดตามมาตั้งแต่ต้นและมีคำถามว่าอ้าวกกต.นี่ทำไมเพิ่ง จะมีมติเหรอที่จะตรวจสอบแล้วบอกว่าจะฟ้องหมอเกศ ตั้งแต่แรกๆแล้วครับเพราะว่าอยู่ดีๆศาสตราจารย์ที่มาสมัครเป็นสวเนี่ยก็น่าจะต้องมีประวัติหรือไปตรวจสอบอะไรได้มั้งเพราะใครจะมาเป็นศาสตราจารย์นี่ไม่ใช่ง่ายๆนะ ก็ปรากฏว่ากกต.ก็รับทราบเฉยๆคนประชาชนทั่วไปก็ไปตรวจสอบกัน ในโซเชียลมีเดียโน่นครับไปถึงอเมริกาเลยครับว่า ใบ ปริญญาอะไรที่ว่าเนี่ยมหาวิทยาลัยอะไร California University อยู่ตรงไหน ผมจำได้ว่า มีคนไทยที่นั่นก็ตรวจสอบแล้วก็เข้ามาในรายการ Suthichai live เล่าให้ฟังไปที่ นั่นเลยไปดูที่โรงเรียนมหาวิทยาลัยติดป้ายยังไงมันทำไมเป็นแค่ห้องแถวแล้วมันเกิดอะไรขึ้น มันก็คล้ายๆกับมันชัดเหลือเกินนะ ฉะนั้นกกต.ตอนนั้นเราก็คิดว่าคงไม่ต้องรอให้ใครร้องมั้งเป็นหน้าที่กกต.อยู่แล้วที่ต้องตรวจสอบเพราะว่าคนมาสมัครเป็นสวเนี่ย เขาอ้างคุณสมบัติอย่างไรถ้ามันดูแปลกๆเนี่ยมันก็ควรจะตรวจสอบและควรจะรีบจัดการเพราะว่า คนที่เข้าข่ายคุณสมบัติน่าสงสัยเนี่ยและถ้ายังอยู่ในตำแหน่งแล้วมีสิทธิ์ลงมติ เรื่องต่างๆนานาในบทบาทหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย ถ้าไม่รีบตรวจสอบและไม่รีบเดินเรื่องเนี่ย แล้วผ่านไประยะหนึ่ง คนคนนั้นเขาใช้สิทธิ์ไปแล้วนี่ แล้วถ้าสิทธิ์นั้นใช้แล้วมันมีความ นัยยะสำคัญเนี่ย ต่อกฎหมายก็ดีต่อการให้หรือไม่ให้ใครเป็นตำแหน่งอะไรก็ดี ในฐานะเป็นสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย ถ้ามันช้าไปมันจะยุ่ง มันจะทำให้ มติของคนคนนั้น เกิดปัญหา และแม้กระทั่งตอนนี้เนี่ยที่มีการสอบเรื่องฮั้ว ถูกกล่าวหาว่ามีการฮั้วการเลือกสวเนี่ยถ้ากกต.ไม่เร่งเนี่ย ดี เอส ไอ ไม่เร่งเนี่ยก็จะเกิดคำถามขึ้นมาว่าเนี่ย ระหว่างที่สอบแล้วยังไม่มีมติออกมา แต่ว่ามีการฟ้องหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนอะไรแล้วนี่ ทำไมไม่เร่งไม่รีบและไม่หามาตรการที่ ไม่เกิดปัญหาย้อนหลังขึ้นมากฎหมายผ่านไปแล้ว มติโน้นไปแล้วยงมติแต่งตั้งไม่แต่งตั้งใครไปแล้วนี่แต่ตอนนั้นเนี่ย จำนวนสวที่โหวตเนี่ยคนที่ถูก ร้องเรียนเนี่ย ใช้สิทธิ์ไปแล้วนี่ แล้วสิทธิ์นั้นย้อนหลังได้ไหม นี่เป็นเรื่องที่ใหญ่และเรื่องที่ควรจะต้องมีการเร่งรัดให้กระบวนการโปร่งใสและก็ชัดเจน กรณีของ ศาสตราจารย์ นี่แหละที่หมอเกศนี่แหละครับ เกศกมลนี่แหละครับที่น่าสนใจว่ากกต.ออกมามีรายละเอียดยิบเลยครับผมเชื่อว่า ทุกคนคงอยากสนใจอยากจะรู้ว่าคำวินิจฉัยกกต.ที่ให้ ฟ้องหมอเกศ ใช้ตำแหน่งศาสตราจารย์สมัครสวหลอกลวงจูงใจให้ลงคะแนนชี้ว่าเป็นตำแหน่งวิชาการที่กฎหมายกำหนดขั้นตอนไว้ชัดเจนไม่พบหลักฐานได้รับการแต่งตั้ง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับรองการเทียบวุฒิอย่างไร นี่ ฉะนั้นก็เป็นข้อมูลเว็บไซต์เข้าไปในเว็บไซต์ของกกต.นะครับ ก็เผยแพร่คำวินิจฉัยกกต.สิบสามหน้าเลยนะใครเข้าไปอ่านได้ อ่านแล้วก็สนุกสนุกตรงที่ว่าข้อมูลเหล่านี้คนไทยเคยอยากรู้มากรีบไปสอบซะตอนนี้ได้มาแล้ว ลงมีมติ สิบสามหน้านี้มติลงวันที่สามสิบเมษายนหกแปด ให้ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกา เพื่อสั่งให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของนางสาวเกศกมลเปลี่ยนสมัย ตามพรป.พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา ปีสองห้าหกหนึ่งมาตราหกสิบสอง และรัฐธรรมนูญมาตราสองสองหก ให้ดำเนินคดีอาญาด้วยนะ คดีอาญาแก่นางสาวเกศกมลด้วย อาญานี่คือมาตราเจ็ดสิบเจ็ดวงเล็บสี่ของ นี่แหละพรป.ว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาสองห้าหกหนึ่ง กรณีใช้ตำแหน่งศาสตราจารย์ในการยื่นสมัคร และแนะนำตัวในการเลือกสมาชิกวุฒิสภา คดีนี้มีผู้ร้องนางสาวเกศกมลรวมเจ็ดราย หกประเด็น มีข้อเท็จจริงเกี่ยวพัน ว่านางสาวเกศกมลสมัครรับเลือกเป็นสวกลุ่มที่สิบเก้าระบุใน ข้อมูลแนะนำตัวของผู้สมัครคือใบสวสามเนี่ย ในส่วนของประวัติการศึกษา ประวัติการทำงานหรือประสบการณ์ในการทำงานในกลุ่มที่สมัคร เขียนว่าอย่างนี้ แพทย์เวชยศาสตร์ แพทย์เวชศาสตร์ป้องกัน แขนงสุขภาพจิตชุมชน กรมสุขภาพจิต แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังและความงาม ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริง นี่กกต.เขาว่า อันนี้คือคำร้องก่อน อาจจะไม่เป็นความจริงและเป็นกรณีมีเหตุอันควรสงสัย หรือความปรากฏจากรายงานผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดเพชรบุรี ลงวันที่ สิบห้า มิถุนายน หกเจ็ด ปรากฏข้อเท็จจริงว่า นี่กกต.เขาบอกปรากฏข้อเท็จจริงว่า นางสาวเกศกมลแนะนำตัวในแอปพลิเคชัน ไลน์ กลุ่ม ชื่อเส้นทางสวหกเจ็ด slash hashtag ตะวันตก ด้วยข้อความว่า สวัสดีค่ะ หมอเกศค่ะ ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แพทย์หญิงนะศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แพทย์หญิง ใครอ่านเจอใครว่าใช้ ศาสตราจารย์ด้วยด็อกเตอร์ด้วยแพทย์หญิงด้วยนี่ต้องคิดก่อนเลยครับว่าโอ้คนนี้นี่ ไปทำอะไรมาเก่งกาจขนาดนั้น แล้วเธอก็แนะนำตัวสวัสดีค่ะหมอเกศค่ะศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยเป็นหมอด้านสุขภาพจิตชุมชน และผิวพรรณ ความงาม กลุ่มสิบแปดผู้ประกอบวิชาชีพจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ซึ่งเข้าข่าย นี่คือกกต.นะครับมติเขา เข้าข่ายหรือมีลักษณะ เป็นการหลอกลวงหรือจูงใจให้บุคคลอื่นเข้าใจผิดในคุณสมบัติ ความรู้ความสามารถ หรือชื่อเสียงเกียรติคุณ ของผู้ถูกร้องเพื่อจูงใจให้ผู้สมัครหรือผู้มีสิทธิ์เลือกลงคะแนนให้แก่ผู้ถูกร้อง อันเป็นการฝ่าฝืนพรปว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา สองห้าหกหนึ่ง มาตรา เจ็ดสิบเจ็ด วงเล็บ สี่ ก็แปลว่าหลอกลวงใช้คำนี้เลยนะหลอกลวง จูงใจให้บุคคลอื่น เข้าใจผิดในคุณสมบัติ ความรู้ความสามารถหรือชื่อเสียงเกียรติคุณ ความจริงคุณหมอเกศนี่นะแต่แกต้องคิดหนักเลยนะใช้คำว่าศาสตราจารย์เนี่ยเพราะแกต้องรู้ว่าต้องมีคนตั้งคำถาม แกจะเชื่อหรือว่าถ้าแกใช้คำว่าศาสตราจารย์แล้วจะไม่มีใครมาถามว่าคุณได้ไปยังไง ศาสตราจารย์นี่มันไม่ใช่ง่ายนะ ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่แล้ววิชาที่คุณเรียนเนี่ยมันมีเหรอ ศาสตราจารย์เนี่ยแล้วคุณไปสอนที่ไหนมาก่อน ถ้าเธอคิดว่าคงไม่มีใครมาถามอะไรมากคงไม่มีใครสงสัยเนี่ยก็แสดงว่า ความคิดไม่ปกติแล้วล่ะครับ และกกต.ก็บอกว่า นางสาวเกศกมลก็ชี้แจงข้อกล่าวหานะทำเป็นหนังสือด้วยยืนยันว่ามิได้กระทำการฝ่าฝืนกฎหมายตามข้อกล่าวหา เออเธอยืนยันยังไงตรงนี้น่าสนใจเพราะว่าเธอไม่เคยตอบคำถามนักข่าวเลยนะ เธอจะหลบเลี่ยงตลอดแล้วก็ยิ้มแล้วก็เดินหนีไป เธอตอบอย่างนี้ ตอบกกต.เป็นลายลักษณ์อักษรว่าตนเองสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี แพทยศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยรังสิต ได้รับอนุมัติจากสภามหาวิทยาลัยรังสิตให้เป็นแพทย์ แพทยศาสตร์บัณฑิตตั้งแต่ห้ากุมภาพันธ์ปีห้าสิบ สองห้าห้าศูนย์และได้ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมเป็นสมาชิกแพทยสภาตั้งแต่ปีห้าสิบแล้วก็เริ่มประกอบอาชีพแพทย์ทั่วไป ต่อมาประกอบอาชีพเป็นแพทย์ประจำคลินิกเสริมความงามอีกทั้งผ่านการอบรมระยะสั้นจากสถาบันที่มีชื่อเสียงทั้งภาครัฐและเอกชนประมาณสามสิบครั้ง ได้รับใบอนุญาตให้ประกอบกิจการสถานพยาบาลชื่อเกศกมลคลินิกเวชกรรม รวมระยะเวลาปฏิบัติงานไม่น้อยกว่าสิบปีจึงเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณความงามยาวนานกว่าสิบปี ประเด็นที่นางสาวเกศกมลถูกร้องว่าระบุในสวสามส่วนของประวัติทำงานหรือประสบการณ์การ ทำงานในกลุ่มที่สมัครว่าเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและความงามเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการกฎหมายยุติธรรมสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎรเป็นบุคคลหนึ่งที่รับการแต่งตั้งเป็นคณะทำงานติดตามการดำเนินการตามนโยบายการส่งเสริมขีดความสามารถในการแข่งขันกระทรวงแรงงานเป็นกรรมการผู้จัดการเกศกมลคลินิกเกศกมล เดนทัล เดนทัลคลินิกนี่ทำฟันด้วยนะแล้วก็อินเตอร์เดอร์มาเลบอรอทอรี่ ข้อเท็จจริงที่ได้จากการไต่สวนกกต.เห็นว่ายังรับฟังไม่ได้อ่า รับฟังไม่ได้ไม่ปรากฏพยานหลักฐานอื่นที่ยืนยันได้ว่ามีการกระทำฝ่าฝืนกฎหมายตามข้อกล่าวหา คือ รับฟังหมายความว่าที่ร้องเรียนรับฟังไม่ได้เพราะว่าไม่ปรากฏหลักฐาน ว่าทำฝ่าฝืนกฎหมายตามข้อกล่าวหา ส่วนที่กล่าวหาตรงนี้แหละด็อกเตอร์นี่แหละ ที่กล่าวหานางสาวเกศกมลระบุในส่วนประวัติการศึกษาว่าปริญญาเอกรัฐศาสตร์บัณฑิต Doctor of Political Science California University ยู เอส เอ และศาสตราจารย์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ Professor in Human Resource Development California University และระบุประวัติการทำงานหรือประสบการณ์เป็นการทำงานในกลุ่มที่สมัครว่าศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยซึ่งอาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริง ชี้แจงว่ายังไง ดรเกศกมลหรือนางสาวเกศกมลชี้แจง ข้อกล่าวหาเป็นหนังสือว่ามิได้กระทำการฝ่าฝืนกฎหมาย ตามข้อกล่าวหา ตนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกรัฐศาสตร์บัณฑิต ดุษฎีบัณฑิตได้รับตำแหน่งศาสตราจารย์จาก California University ซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่จดทะเบียนถูกต้องได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาของประเทศสหรัฐและรัฐบาลสหรัฐ เมื่อปี สองห้าหกสี่ ขณะตนกำลังศึกษาระดับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยเกริกตนได้พบกับพยานพยานที่ไต่สวนประกอบคนที่สองซึ่งเป็นตัวแทนของ California University เอฟ ซี อี ประจำประเทศไทย ชักชวนให้ตนเรียนปริญญาเอกซึ่งตนสนใจเข้าศึกษาปริญญาเอกใช้ระยะเวลาศึกษาประมาณสามปี ชำระค่าใช้จ่ายการศึกษาหกภาคเรียนภาคเรียนละ สองพัน เหรียญอเมริกา รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐ ตนได้ทำดุษฎีนิพนธ์ เรื่อง Good Governance Principles Affecting Organization Efficiency of Public Companies in ASEAN Countries โอ้โห หัวข้อใหญ่มากน่าสนใจมาก และเธอบอกว่าเธอทำ thesis นี้เสร็จก็ส่งผ่าน พยานที่ไต่สวนประกอบคนที่สองและมีคณะกรรมการในการสอบดุษฎีนิพนธ์จำนวนสามท่าน เป็นผู้ตรวจสอบตนได้รับตำแหน่งให้ดำรงตำแหน่งทางวิชาการระดับศาสตราจารย์สาขาพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ส่วนที่ตนระบุว่าศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์แพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยเพราะตนมีหลักฐาน การสำเร็จการศึกษานะ ดุษฎีบัณฑิตและได้รับตำแหน่งศาสตราจารย์สาขาพัฒนาทรัพยากรมนุษย์แต่ไม่เคยทำงานในตำแหน่งศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์แพทย์เกศกมลเปลี่ยนสมัยแต่อย่างใด กกต.บอกว่าสรุปตรวจสอบไต่สวนของกกต.ได้ข้อเท็จจริงว่า ขั้นตอนในการรับรองคุณวุฒิของผู้สำเร็จการศึกษาจากต่างประเทศและการรับรองคุณวุฒิ California University เอฟ ซี เอ สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน ของไทยเราใช่ไหมกพ.ตรวจสอบแล้วไม่พบ ไม่พบว่านางสาวเกศกมลได้ส่งข้อมูลคุณวุฒิการศึกษาให้สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนพิจารณารับรองคุณวุฒิหรือรับรองคุณวุฒิเพื่อบรรจุ ตำแหน่งเป็นข้าราชการพลเรือน ขณะที่ตำแหน่งวิชาการศาสตราจารย์ตรงนี้สำคัญ ไม่พบว่ามีชื่อนางสาวเกศกมลอยู่ในฐานข้อมูลผู้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ที่ คณะกรรมการข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษา กพอ และคณะกรรมการอุดมศึกษากกอ กำหนด ประกอบกับไม่ปรากฏหลักฐานว่ามีสถาบันอุดมศึกษาใด เคยขอให้สำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยนวัตกรรมหรืออวนี่พิจารณาดำเนินการเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งบุคคลดังกล่าว ให้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์แต่อย่างใด และจากการตรวจสอบข้อมูล กกต.บอก ปรากฏว่า สำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาก็คืออวนี่ยังไม่เคยพิจารณาเทียบคุณวุฒิการศึกษาจาก California University และ California University เอฟ ซี อี กรณีนางสาวเกศกมลระบุประวัติการศึกษาว่า สองจุดสอง ปริญญาเอกรัฐศาสตร์บัณฑิต ดุษฎีบัณฑิต กกต.เห็นว่า เนื่องจากยังไม่มีบุคคลใดหรือองค์กรใดนำวุฒิการศึกษาจาก California University เอฟ ซี อี ไปยื่น เพื่อเทียบวุฒิต่อคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนเพื่อเข้ารับราชการ อีกทั้งไม่ปรากฏ พยานหลักฐานอื่นที่ยืนยันได้ว่ามีการกระทำฝ่าฝืนกฎหมายตามข้อกล่าวหา กรณีนี้จึงน่าเชื่อว่าการที่นางสาวเกศกมลแนะนำตัวในส่วนของประวัติการศึกษาว่าปริญญาเอกรัฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต Doctor of Political Science California University ยู เอส เอ ยังไม่เป็นการหลอกลวงหรือจูงใจให้บุคคลอื่นเข้าใจผิดในคุณสมบัติความรู้ความสามารถหรือชื่อเสียงเพื่อจูงใจแต่ตรงนี้แต่ กรณี ศาสตราจารย์ที่นางสาวเกศกมลระบุประวัติการศึกษาว่า สองจุดหนึ่ง ศาสตราจารย์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ Professor in Human Resources Development California University และระบุประวัติการทำงาน หรือประสบการณ์ในการทำงานในกลุ่มที่สมัครว่าศาสตราจารย์ดอกเตอร์แพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยนั้น ข้อเท็จจริงเป็นที่ยุติว่า นางสาวเกศกมลมิได้มีตำแหน่งทางวิชาการ ศาสตราจารย์ตามหลักการและขั้นตอนที่กำหนดไว้ในกฎหมาย ดังกล่าวข้างต้นของประเทศไทย อีกทั้งพยานที่ไต่สวนประกอบคนที่สามถึงสิบเอ็ดซึ่งเป็นผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาและเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกระดับประเทศ ให้ถ้อยคำสอดคล้องกันว่า ข้อมูลแนะนำตัวของผู้สมัครที่ระบุว่าเป็นศาสตราจารย์ มีผลจูงใจให้ลงคะแนนให้แก่นางสาวเกศกมลคือคุณบอกคุณเป็นศาสตราจารย์เราเชื่อเราก็เลยลงให้คุณไงแต่ไม่เคยปรากฏในสารบบ ของอวกระทรวงอวว่ามีการเทียบให้คุณเป็นศาสตราจารย์ในประเทศไทย โดยที่มิได้ดำรงตำแหน่งเป็นศาสตราจารย์ตามกฎหมายของประเทศไทย จึงเป็นการหลอกลวง หรือจูงใจให้บุคคลอื่นเข้าใจผิดในคุณสมบัติ ก็คือเข้าข่ายหลอกลวงนี่แหละครับ แล้วก็มีละเอียดถี่ยิบ ซึ่งต้องถือว่าเป็นครั้งแรกครับที่มีกรณีลักษณะอย่างนี้ ฉะนั้นรายละเอียดเหล่านี้มันน่าสนใจมากเพราะจะเป็นตัวอย่างไงครับ ว่าใครอยู่ดีๆจะบอกว่าตัวเองเป็นศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์เป็นแพทย์หญิงอะไรเนี่ยต่อไปนี้กรุณาให้แน่ใจว่าคุณไม่สร้างภาพหลอกลวงขึ้นมาฉะนั้นทีมปัญญาและประดิษฐ์เขาไป เขาต้องไปตรวจครับมาเล่าให้ฟังสั้นๆสรุปให้ฟังหน่อยสิครับปัญญาและประดิษฐ์ว่าตกลงกกตเนี่ยเขา จับผิด หมอเกศยังไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังเป็นที่สนใจนะคะคำวินิจฉัยของกกตกรณีคุณหมอเกศกมลเปลี่ยนสมัย กับประเด็นการใช้ข้อมูลวุฒิการศึกษา แล้วก็ตำแหน่งทางวิชาการตอนสมัครสวนะคะ ข้อมูลเราก็มาจากรายงานข่าวของไทยโพสต์วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะ เราจะมาเจาะลึกประเด็นสำคัญ ข้อเท็จจริง แล้วก็ผลทางกฎหมายกันค่ะ
ใช่ครับ เรื่องนี้เอ่อมีหลายประเด็นเหมือนกันที่ถูกร้องเรียนเข้ามานะ แต่กกตก็ได้พิจารณาไปทีละส่วนแล้ว บางข้อกล่าวหาก็เอ่อถูกยกไป แต่ว่ามันมีประเด็นสำคัญที่กกตเห็นว่ามีมูลจริง ๆ
อืม
จนต้องส่งเรื่องต่อไปที่ศาลฎีกา เราจะมาดูกันครับว่าเป็นเพราะอะไร
อืม
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ มีข้อร้องเรียนหลายเรื่องเข้ามาเลย อะไรคือประเด็นที่กกตมองว่าแบบว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดคะ
อื
ครับ
ม
ข้อกล่าวหาก็มีหลาย ๆ เลยครับ ทั้งเรื่องเออประวัติการทำงาน ประวัติการศึกษา หรือแม้แต่การใช้ภาพถ่าย แต่จุดที่กกตชี้ว่ามีน้ำหนักแล้วก็เป็นสาระสำคัญจริง ๆ เนี่ย ก็คือการที่คุณหมอเกศกมลระบุตำแหน่งศาสตราจารย์นำหน้าชื่อในเอกสารสวสามนะครับ เอกสารแนะนำตัว แล้วก็รวมถึงการส่งข้อความแนะนำตัวในไลน์กลุ่มเส้นทางสวหกเจ็ด แฮชแท็กตะวันตกด้วย
อืม
ที่ขึ้นต้นว่า สวัสดีค่ะหมอเกศค่ะ
อืม
ศาสตราจารย์ ดรแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยอะไรแบบนี้ ซึ่งกกตก็มองว่าเป็นการให้ข้อมูลเกี่ยวกับคุณสมบัติครับ
อ๋อ เข้าใจค่ะ แล้วข้อร้องเรียนอื่นๆล่ะคะ อย่างเช่นที่อ้างว่าเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง หรือว่าเรื่องวุฒิปอเอกจาก California University เอฟ ซี อี ที่มีคนสงสัย เรื่องพวกนี้กกตว่ายังไงบ้างคะ
ครับสำหรับประเด็นเหล่านั้นเนี่ยกกตพิจารณาพยานหลักฐาน แล้วก็มองว่ายังไม่มีน้ำหนักพอที่จะชี้ชัดว่าเป็นการเอ่อฝ่าฝืนกฎหมายนะครับ ในส่วนของวุฒิปอเอกจาก California University เอฟ ซี อี ถึงแม้จะยังไม่มีการยื่นขอเทียบวุฒิกับทางกพอย่างเป็นทางการในไทยเนี่ยแต่ในชั้นนี้กกตก็ยังไม่พบว่ามีเจตนาหลอกลวง
อืม ค่ะ ส่วนเรื่องภาพถ่ายที่สวมชุดครุย คุณหมอท่านก็ชี้แจงว่าเป็นชุดของสถาบันที่มอบปริญญาให้จริง ๆ ทั้งจาก California University เอฟ ซี อี เอง จากมหาวิทยาลัยเกริก หรือว่าปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จาก Universal Institute of Professional Management ซึ่งกกตก็รับฟังคำชี้แจงไปทำให้ข้อกล่าวหาในประเด็นนี้ก็คือถูกยกไปครับ
อ่า อย่างนี้นี่เอง แสดงว่าประเด็นอื่นก็เคลียร์ไป แต่เรื่องตำแหน่งศาสตราจารย์นี่แหละครับที่เป็นปัญหาหลัก ทั้งๆที่คุณหมอก็ชี้แจงว่าได้รับจาก California University เหมือนกัน ทำไมกกตถึงให้น้ำหนักกับตำแหน่งนี้เป็นพิเศษล่ะคะ ตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยครับ เพราะว่าตำแหน่งศาสตราจารย์ในระบบของประเทศไทยเราเนี่ย มันมีกระบวนการได้มาที่กำหนดไว้ชัดเจนมาก ตามกฎหมายเลย ไม่ใช่แค่ว่าได้รับจากสถาบันไหนมาแล้ว
อืม
จะใช้ได้ทันที
เออฮะ
ต้องผ่านการกลั่นกรอง แล้วก็เสนอแต่งตั้งจากองค์กรที่กำกับดูแล
อืม
อย่างเช่นกพอ ที่ดูแลเรื่องบุคลากรโดยตรง แล้วก็มีกกอ หรือคณะกรรมการการอุดมศึกษา ที่ดูกำกับนโยบายภาพรวม ซึ่งท้ายที่สุดเนี่ยต้องมีการโปรดเกล้าแต่งตั้งอย่างเป็นทางการด้วยครับ
โห มีขั้นตอนเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ทีนี้กกตตรวจสอบแล้ว ก็ไม่พบว่าคุณหมอเกศสุกมลเคยผ่านกระบวนการนี้ในประเทศไทยเลย และตำแหน่งศาสตราจารย์ที่อ้างว่าได้รับจาก California University เนี่ยก็ยังไม่เคยมีการยื่นเรื่องขอเทียบหรือขอรับรองอย่างเป็นทางการ จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในไทย
อื
อ๋อค่ะ
ม
คล้ายๆ กับพวกวุฒิการศึกษาจากต่างประเทศนะครับ ถ้าจะใช้ในระบบราชการหรือการเมืองก็มักจะต้องมีการเทียบรับรองก่อน แล้วนอกจากนี้ยังมีพยานบุคคลด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นผู้สมัครสวด้วยกันนั่นแหละ ให้ถ้อยคำทำนองเดียวกันว่า การเห็นข้อมูลแนะนำตัวที่ระบุว่าเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แพทย์หญิงเนี่ย มันมีผลทำให้เกิดความน่าเชื่อถือ แล้วก็จูงใจให้ตัดสินใจลงคะแนนให้
อืม
ฟังดูเรื่องการรับรองตำแหน่งนี้ก็ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ แล้วพอกกตมองว่าการใช้ตำแหน่งศาสตราจารย์แบบนี้มันไม่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ของไทย
อืม
ผลสรุปสุดท้ายออกมาเป็นยังไงคะ
อื
ผลก็คือกกตมีมติว่าการกระทำของคุณหมอเกศกมลในการใช้ตำแหน่งศาสตราจารย์
ม
ที่ยังไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์และขั้นตอนของกฎหมายไทย ในการแนะนำตัวเพื่อให้ได้คะแนนเสียงเนี่ยมันเข้าข่ายเป็นการหลอกลวง หรือจูงใจให้เข้าใจผิดในคุณสมบัติ ตามพรปว่าด้วยการได้มาซึ่งสวพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบเจ็ด สี่
อื
ครับผม
ค่ะ
ม
ดังนั้นกกตก็เลยตัดสินใจยื่นคำร้องต่อศาลฎีกา เพื่อขอให้ศาลมีคำสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของคุณหมอเกศกมล แล้วก็ให้ดำเนินคดีอาญาต่อไปด้วย ซึ่งถ้าหากศาลเห็นพ้องด้วยเนี่ย โทษตามกฎหมายนี้ก็มีทั้งจำคุกนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และศาลอาจจะสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งเป็นเวลายาวถึง ยี่สิบ ปีได้เลยครับ
อ
โหโทษหนักเหมือนกันนะคะ
ืม
สรุปก็คือ หัวใจของเรื่องนี้อยู่ที่การใช้ตำแหน่งทางวิชาการ ศาสตราจารย์ที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการรับรองตามกฎหมายไทย ในการแนะนำตัว
อืม
ซึ่งกกตก็ตีความว่าอาจจะทำให้ผู้มีสิทธิเลือกเกิดความเข้าใจผิดได้ แม้ว่าประเด็นเรื่องวุฒิการศึกษาอื่น
อืม
ๆ หรือเรื่องความเชี่ยวชาญจะถูกยกคำร้องไปแล้วก็ตาม
อื
ถูกต้องครับกรณีนี้ก็เลยทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดตามมาเหมือนกัน
ม
คือเรื่องมาตรฐานแล้วก็กระบวนการตรวจสอบหรือรับรองคุณวุฒิต่างๆ ตำแหน่งทางวิชาการต่างๆ ที่เราได้รับมาจากต่างประเทศเนี่ยว่ามันควรจะต้องมีความชัดเจน หรือว่ารัดกุมมากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการนำมาใช้ในบริบทสำคัญสำคัญอย่างการสมัครเข้ารับตำแหน่งทางการเมืองในประเทศไทย
อืม
เพื่อป้องกันปัญหาความสับสนหรือความเข้าใจผิดที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับกระบวนการคัดเลือกบุคคลเข้าสู่ตำแหน่งสำคัญสำคัญของประเทศในอนาคตด้วยครับ
อืมนั่นแหละครับ ดังนั้นเราก็จะเห็นว่ากรณีนี้กกตต้องทำเป็นตัวอย่าง ช้าไปไหม และสิ่งที่ตามมาจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดมีคนตั้งคำถามว่าบทบาทของหมอเกศก่อนหน้านี้ขณะที่กกตกำลังสอบสวนอยู่เนี่ยจะมีผลย้อนหลังหรือมีผลกระทบอะไรอย่างไรบ้าง นี่ครับสวมันยุ่งขนาดที่ว่านี่ก็หนึ่งกรณีและกรณีที่ทางกกต ดี เอส ไอ สอบเรื่องฮั้ว ข้อกล่าวหาเรื่องฮั้วแล้วกลายเป็นการเผชิญหน้าระหว่างพรรคใหญ่สองพรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทย จนไปกระทบถึง การร่วมรัฐบาลต้องแตกต้องแยกกันออกมาเนี่ยมัน จะทำให้เห็นกระบวนการ การเมืองกฎกติกา เกี่ยวกับการเลือกสว ถ้าไม่แก้รัฐธรรมนูญ กติกานี้มันยังเหมือนเดิม เราจะยังอยู่กับมันได้โดยรู้สึกว่ามันโปร่งใส มันเปิดเผยและมันตรวจสอบได้จริงๆหรือเปล่า กรณีหมอเกศนี่เป็นเพียง หนึ่งในหลายๆกรณีที่เป็นคำถาม ว่ากกตต้องเข้มข้นกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ต้องมีประสิทธิภาพมากกว่านี้หรือไม่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ